สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ เจอกับครูมุกใน EP ที่ 3 นะคะ วิชาภาษาไทย บทที่ 8 เรื่องโลกร้อนนะคะ วันก่อนคุณครูให้นักเรียนทำการบ้านไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีงานให้นักเรียนอ่าน แล้วก็เขียน อ่านแล้วก็อัดคลิปส่งแล้วก็เขียนด้วยนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 84 นะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหนังสือเล่มวรรณคดีลำนำหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่ 4 ไหม บทที่ 4 เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ นี่นะคะ บทที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าน วันนี้เราจะอ่านแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดวรรณคดีก่อนนะคะ หน้าที่ 44 ไก่แจ้แซ่เสียงนะคะโอเคนะ จะเห็นรูปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครกำลังหาหนังสืออยู่นะคะ ก็ให้หยุดวิดีโอคลิปของคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็หาหนังสือเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยกดเพย์นะคะ คุณครูจะไม่รอนะคะ คุณครูจะไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทันนักเรียนกดหยุดวิดีโอก่อนแล้วก็ไปหาหนังสือนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ หน้าที่เห็นอยู่นะคะ จะเห็นว่าคุณครูขับรถจักรยาน ก็มีนักเรียนนะคะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายอยู่เลยนะคะ มีบทความอยู่ด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนักเรียนอ่านตามนะคะ หนูเห็นไก่แจ้ไหมอ๋อขอโทษค่ะ หนูเห็นไก่แจ้ไหม ครอบครัวไก่คุ้ยเขี่ยดิน กุ๊กกุ๊กเรียกลูกกิน เอกอีเอกแซ่เสียงขัน อ่ะไปต่อเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะไปต่อบทที่ 4 ไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ เป็นบทอาขยานนะคะ เรื่องไก่แจ้นะคะ เดี๋ยวจะมีทำนองเสนาะให้นักเรียนอ่านด้วยนะคะ ให้ฝึกนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมคุณครูนะคะ ฉันเขียนเรื่องนี้ ให้เพื่อนรักคู่หนึ่ง กับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริง เขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไหม ขอโทษค่ะ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จัก ก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉัน ชื่อเจ้าสร้อย กับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ เจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก นี่ฉันดีใจมากนะคะ เพราะอยากอะไร เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยง เป็นของตัวเองมานานแล้ว ไปต่อนะคะ เจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่า คนไทยเลี้ยงไก่แจ้มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียว ยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมีย สีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ พลิกหน้า 47 ต่อนะคะ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิท ดำสนิทก็หมายความว่าดำแบบดำดำเลยอะลูก ไม่มีสีอื่นมาปนเลยนะคะ มีขนสร้อย คอเป็นริ้วริ้ว สีขาวนวล เหมือนสีดอกหมาก อ๋อ ที่คอมีสีขาวนะคะ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาล คล้ายๆสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ก็คือมีสีน้ำตาลนะคะ อ่อนๆไม่เข้มนะคะ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวย ชอบกินข้าวเปลือก แมลง และหญ้า หรืออาหารไก่ ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวัน นี่คือเจ้าสร้อยนะคะ แล้วก็เจ้าสวย ตัวผู้นะคะ ตัวนี้มีหงอนตรงนี้เห็นไหม ตัวผู้จะมีหงอนนะคะ พ่อทำบ้านเล็กๆ ให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่น ในสนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะ ต้วมเตี้ยม ดูน่ารักน่าขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุก ก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่า ให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ ขยัน คนโทษทีค่ะ คนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยัน แล้วพ่อก็ชอบท่องกลอน ไก่แจ้ ให้ฟัง จนฉันจำได้ เพื่อนๆ อยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟัง เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังคลิปไก่เอ๋ยไก่แจ้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูเปิดก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่2ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
นแส
อ้าวโอเคอ่ะฟังนะคะ บทอาขยาน ไก่แจ้นะคะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่2ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
โอเคนะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ บทไก่แจ้นะคะ เป็นบททำนองอาขยานบทหลักนะคะของนักเรียนชั้นป.2 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีการให้นักเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนอ่านทำนองเสนาะนะคะ ไม่ใช่ อ่านบทอาขยานนะคะ พูดผิด อ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ ถ้าใครอ่านได้ก็ยิ่งดีเลย แต่ถ้าอ่านไม่ได้ก็ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง ก็อ่านเป็นบทร้อยแก้วปกติก็ได้นะคะ อัดคลิปนะคะ ส่ง มาให้ครูด้วยนะคะ10คะแนน นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนอ่านได้2แบบนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพลียง บรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละ2ครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยนักเรียนอ่านได้อย่างนี้นะคะ1อัน อีกบทหนึ่งก็เป็นบทอาขยานนะคะเป็นบททำนองเสนาะนะคะครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพลงขอโทษค่ะฟังเพลงขอโทษค่ะฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละ2ครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย อ่านประมาณนี้แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะคนละ1คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะนี่การบ้านอันที่1นะคะใน EP นี้นะคะ ไปอ่านต่อกัน กรอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้ พ่อบอกว่า เป็นบทดอกสร้อยสุภาษิต ที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน ฉันว่าพวกเราควรท่องจำด้วย เพื่อนๆเห็นด้วยไหมเห็นไหมนักเรียนท่องจำนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครู ขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้ง เหมือนที่ไก่แจ้ขยันขัน เราคงมีความสุขทุกวันนะคะ ในบทมันบอกว่าให้นึกถึงคำสอนของคุณครูใช่ไหมคะต่อค่ะ แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่มาเปรียบกับคน แม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซขน ทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่แจ้ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง สายแล้ว ฉันคงเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มา 21 วันแล้ว มีลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะคะ แหม ฉันตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ ในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะโอเคทีนี้นะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกของนักเรียนนะคะ หน้าที่ 85 86 แล้วก็ 87 88 ตรงนี้จะเป็นบทเกี่ยวกับ ไก่แจ้หมดเลยนะคะให้นักเรียนทำนะคะประเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเขียน คุณครูจะ ทำให้นักเรียนดูนิดนึงนะคะแล้วก็ที่เหลือจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านหมดเลยนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะมาเฉลยนะคะ เอาลองดู ตรงนี้เขาบอกว่าเขียนชื่อ เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยใต้ภาพอ้าว จะเห็นความแตกต่างเลยไก่ตัวนี้มีหงอนเห็นไหมถ้ามีหงอนแสดงว่าเป็นตัวผู้ตัวผู้คือชื่ออะไรลูก เจ้าสร้อยนั่นเองอ่ะเขียนเลยเจ้าสร้อย ส่วนตัวเมียก็คือเจ้าสวย นะคะ โอเคนะคะ นะคะทีนี้ตัวต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียน ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อย แล้วก็ขีดถูก2ครั้งหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสวย นะคะ ขีดถูก1ครั้งที่เป็นของเจ้าสร้อยและขีดถูก2ครั้งที่เป็นของเจ้าสวยเอามาดู ไก่แจ้ตัวเมียตัวเมียเป็นของเจ้าสร้อยหรือเจ้าสวยคะ ตัวเมียเป็นของเจ้าสวยเพราะฉะนั้นจะต้องขีดถูก2ที นะคะ ข้อที่2ไก่แจ้ตัวผู้ตัวผู้เป็นของใครคะ ตัวผู้เป็นของเจ้าสร้อยนั่นเองขีด1ครั้งที่เหลือให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยใน EP หน้านะคะ ทำจนถึง หน้า88เลยนะคะแล้วก็คุณครูจะมาเฉลยนะคะทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูคือ หน้า87และ อันนี้ส่ง ครูด้วย พร้อมกับคลิปด้วยนะคะอันนี้ก็ส่งครู พร้อมกับคลิปการอ่านทำนองเสนาะไก่แจ้นะคะถ้าอ่านไม่ได้ก็อ่านปกติก็ได้ค่ะ ส่งมานะคะมีงาน2ชิ้นนะคะใน EP นี้นะคะก็คือการบ้านหน้าที่87และ88นะคะส่ง ส่วน คลิปที่อ่านไก่แจ้นะคะให้นักเรียนส่งคุณครูมาอัดคลิปส่งมานะคะ อนุโลมให้ดูได้นะคะแต่ว่าอ่านมาด้วยนะคะที่เหลือ สำหรับ EP ที่4เดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ